จังอ่ามาปรุงก่อน จ้า
มีเนื้อเปื่อยไหม
มีจ้า
เอาผัดกะเพราเนื้อเปื่อยกล่องนึงเอาเผ็ดน้อย
เผ็ดเผ็ดน้อย
มีหมูกรอบไหม
หมูกรอบไม่มีวันนี้
ไม่มี
จ้า
เอาข้าวผัดหมูกล่องนึง
ข้าวผัดหมูข้าวผัดหมูกล่องนึงแล้วก็กะเพราเนื้อเปื่อยไม่เผ็ดกล่องนึงเนาะ
จ้ะ
เป็นสองกล่องโอเคจ้าจ้า จ้า
เพิ่มเพิ่มเอาไข่ดาวเอาตรงไอ้นี่นะกะเพราเนื้อเปื่อย
กะเพราเนื้อเปื่อยเพิ่มไข่ดาวเนาะจ้าจ้า
จ้ะเผ็ดน้อยๆของเด็กกิน
จ้าจ้า อ่าโอเคเผ็ดน้อยนะจ้าจ้า จ้า ฮัลโหล ยังยังยังกำลังกำลัง จ้าจ้า ข้าว เศรษฐีร้านยายพิน ไม่อยากกินข้าวผัด ข้าวผัดหมู กะเพราเนื้อเปื่อยใส่ไข่ดาวด้วย ตั้งระบบเพ่น
ตั้งแล้ว
ยังไง
ข้าวโพดเนื้อเปื่อยกับข้าวผัด
นี่ของเศรษฐี ไม่ผักมันนะ
อืมไม่ใส่ ใส่ไข่อย่างเดียว
ข้าวผัดไข่ ไอซื้อเฟรมเดอร์โสด จ้า
ฮัลโหล
ค่ะ
เอาไข่เจียวหมูสับเดี๋ยวเข้าไป
โอเคโอเค จ้าจ้าจ้า
จ้า
ครับ ขอบคุณครับ ดูความใสของเส้นนะคะ ผัดซีอิ๊ว หนึบหนึบหนับหนับ